พับนิ่งหมันตรงได้เลยครับเนาะถ้าเชมันตรงครับเขาามีข้อตรองโหลดแอปแต่งมันมากครับเนาะนะเาแค่มันตรงตรนาหนนะนังเนาะสำหรับมือใหม่นะครับดจอมใมือใหม่ด้วตัว,วนนหนเฮ็ดเอลี่เนนาเลครับนะแตเชนเชนมันจำอยากไปะครับ ก็แล้วันมาเนี่ก็เขาเลือกมาต้างมาแทางไลยนะเจอในขนาดมันเหมือนกันละ กดตรงนี้ครับะานะกดตนี้นะครับเป็นกาดเข้ามาจับภาพเป็น,นี่เยอเนะครับตังนี้ฮะ,ะมาจับ,บเ,นะเป็นอะรใช่นหกระตดเประจังไงครับกดทั้งแต่รเหมือนกัน มันถอยหลังก่อนเสำหรับเมื่อใหม่ให้จอมเก็ได้นะคะนะรับนะปากันเนาะือว่าคนที่เปลี่ยนก็เปลี่ยนน้ำปนะเดินป่นก็ได้อยู่อันนี้มันจเจใหญ่แแต่ว่าทำมาเฮ็ดนี้จะก็เขาเชงอนนึงนะครับเนาะับนิ่งแต่งภาพนิ่งให้มันตรงเลย นะฮะไปไนะจังหวอให้ม <but>, ันตรงจะไงครับนะทครูขอ้ตรงไว้จะไงนะโอเคเนะ งั้ก็แค่มาเทีู่วกันนะแลลูกกเปดก็ได้ทิ้งนะครับสมมติใครจะทำมันตรงก็ได้ ยาที่กราสันงตั้งนาคะับคัน,น,น,นั้นคำน,น,นั้นคำนะั้นแหลมบนนั้นนะฮะนั่นเป็นตีดจากตัวนะ ว่าจะมีกันได้ไหมคนระับนั้นกรเดชสองการในวะันน่ะสองการโูเมืองในะวันสรง สมเด็กที่ห้องอ่ให้ที่หให้การจ้กันาเลยนะนะครับติดคิ้งบี้อย่างนี้นเขาดการเขาป้อนกันเดที่ห้องเขานะคระะะับครับผมมีเท่าน,นินกุ้เมือนนันกปนนมีเง้วเขาทราบเลยส่วน้ารานััน้งหลังป้อนนอกเครับกินบีนะบ กำลัง,ลงไงปเลง้องกวางชัดนะให้เลี้ยงอ่เด็กๆกำลังกินข้าวอย่านั้นไ้ชุ่มสังลองตั้งหลังกี่กับเจ้าค้าหน้าที่นีกำลงจะนั่งกินกข้าวเด็กลูกใคเป็นจีแม่ต้องไวน้นะ่น โอเคครับเนาะถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์มีมันนี่ก็ขอเพื่อนจึงติดตามไม่จอมนะครับเนาะเราจะมีคลิดไปดูมัใหม่เพราะว่าพายกดติดตามไม่เพย์อันนี้ไว้เนี่ยก็พอเาลงเนี่ยมัน ใส่กาจางเตือนติดซูซึ่งเดี๋ยวได้ต้วยก่อนเปิ้นเนาะอันนี้เป็นดอเตี้ยเนาะเนาะเจนนี้แชมพูพ่อน่ะอาบดันเด้อเนาะดอเตี้ยฉีดคาวพี่น้องนะอ่ามาฮอดแต่ตอนนี้แต่พอเข้าไว้ค่ะเนาะตั้งแต่ นะครับเดี๋ยวเอาจะเรียนด้วยกันก็มาไปๆครับจะไปๆครับโอเค สำว่าแค่บันทึกบันทึกน่นอมันจะเป็นตัวะนะอ,อะไรคะเนาะเฮ้ยทำไมมันออกมาอย่างนั้นะเรมันกนเรื่องกาล่ากั มดสเชียงตรงน,นี้ก็จะเป็นแอปตัวไหนครับนะแอป Canemeter Canemeter ตัวไหนครับเนี่ยจะไปมือขาจีนโหลดโหลดมาเราก็มาตัดต่อตัดต่อไปเปลี่ยนรถด้วยในคลิปวีโอที่ขายยัดไฟครับนะแต่ละเปลี่ยนกันก,ก็สำหรับมือใหม่ก็จะมีกันได้ก่อนนะครับเนาะเหมือนสองยัน นะครับโกก้อนเลยโกก้อนสวัสดีครับทุกคน